สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องเปิดเบิ่งชาแนลของเรา จะนำทุกท่านมาสัมผัสและรู้จักกับขนมหวานที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนานมาแล้วนะครับ ขนมหวานที่คนไทยทุกๆคนต้องรู้จักและเคยลิ้มชิมรสกันมาแล้วทั้งนั้น น่าจะแทบทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับวันนี้ จะพาท่านมารู้จักขนมหวานที่มีเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมประจำชาติไทยของเราครับ ขนมไทยที่มีความปราณีตบรรจงและใส่ใจในการเลือกสรรวัตถุดิบ จากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบางวันทองนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ 10 ตำบลเหมืองใหม่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งทางกลุ่ม ได้เริ่มทำขนมหวานของไทยมานานถึง 37 ปีเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่พ.ศ. 2527 จนถึงปัจจุบันนี้ จึงรับประกันได้ถึงความอร่อยที่ไม่น้อยหน้าใครอย่างแน่นอนครับ นี่อะไร
นี่นะคะเพื่อนๆมากินกันได้มาซื้อกันได้นะคะกล่องละ50 บาทเท่านั้นอันนี้ไส้ถั่วอันนี้ไส้เผือกอร่อยทั้งสองอย่างชิมแล้ว
ใช่ แล้วกันนี้ขนมหม้อแกงโบราณ
ขนมหม้อแกงโบราณ3 กล่อง 100เองถูกมากหอมอร่อย แล้วเรายังมี
ทองหยิบฝอยทอง
อันนี้อะไรเขาเรียกอะไร
ทองหยอด
ทองหยอด อันนี้ ครึ่งโล100เดียวฝอยทองก็ครึ่งโล100เดียว
ครึ่งโล150
อ๋อ150อันนี้ได้100
อันนี้ 150
อ๋อนี่ครึ่งโลแล้วนี่อะไรทองหยิบ
ทองหยิบ100
200
100 100
100 เดียว100เดียว เอานี่
นี่ฝีมือจากกลุ่มแม่บ้าน
อ้าว นี่นะครับ
กลุ่มอาชีพ
สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ส่งนะฮะแถบ
ปริมณฑล
กรุงเทพกับปิมณฑล
ปริ
อ๋อปริมณฑลไม่ใช่ปิมณฑล อันนี้นะครับเขาออกรายการนี้แล้ว แซ่บค่ะ
โอ้ย ครับขนมหวานที่ทางกลุ่มแม่บ้านบางวันทองทำก็มีหลากหลายชนิดนะครับ เช่นทองหยิบทองหยอดฝอยทองฝอยเงิน เม็ดขนุนไส้ถั่ว ไส้เผือกขนมหม้อแกงโบราณสังขยามะพร้าวอ่อนและหลุ่มเป็นต้นนะครับ
ทำบุญ20 บาทเท่านั้น นี่นะ20 บาท ส่วนอันนี้100ถ้าครึ่งโล150นี่100เดียว
โดยส่วนใหญ่ทางกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบางวันทองนั้นก็จะมีสมาชิกประมาณ 15 ท่านนะครับ โดยมีคุณแม่อุไรสุจริตลักษณ์เป็นประธานกลุ่มนะครับ โดยส่วนใหญ่ทางกลุ่มก็จะเน้นทำขนมในช่วงเทศกาลต่างๆ เช่นปีใหม่สงกรานต์ตรุษไทยสารทไทย เข้าพรรษาและออกพรรษาเป็นต้นนะครับ โดยขนมไทยของที่นี่นะครับจะไม่เน้นหวานมากนัก โดยจะลดความหวานลงประมาณ 20% เพื่อสุขภาพของผู้บริโภคนะครับ และหลีกเลี่ยงโรคเบาหวาน ที่คนไทยส่วนใหญ่ มักจะเป็นกันมากอยู่แล้วนะครับ
ไม่ลองไม่รู้ อร่อยมาก สวัสดีค่ะ
ถ้าจะมาซื้อก็โทรมาถามก่อนนะ ขายเสาร์อาทิตย์ และวันหยุด
ใช่ค่ะขายช่วงเทศกาลค่ะแล้วก
ขายช่วงเทศกาล็
ศุกร์เสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อศุกร์เสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือนเท่านั้น
ใช่ค่ะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นน่ะให้โทรค่ะตามเบอร์
นอกเหนือจากนั้นให้โทรมาเช็คดู
โทรสั่งก็โทรเบอร์แรกนะคะ
โทรสั่งได้โทรสั่งได้เบอร์นี้นะคะ
เบอร์แรกเบอร์แรก
ค่ะ
0815613391 โทรสั่งได้นะจ๊ะ
โทรสอบถามขายวันไหนบ้าง
รสชาติดีราคาย่อมเยา โอ้ดูดิเขาหยอดสวยมากเลย
อันนี้ทองหยอดทองหยอด ขนมทองหยอด
โอ้ต้องเป็นห่างด้วยเนอะหยอดไม่เป็นจะไม่เป็นห่างใช่ไหม
ก็ ก็ใช่อยู่ใช่อยู่
ทองหยอดนี่ทำส่วนผสมจากอะไรฮะ
ไข่กับแป้ง
แค่นั้นเองเหรอ
แป้งข้าวเจ้า
น้ำตาลไข่แป้ง
เราก็มาหยอดที่น้ำตาล
อ๋อมาหยอดในน้ำตาลความหวานมันได้จากในน้ำตาลนี้
อืม อ๋อ
ใช่ใช่
แป้งอะไรฮะเนี่ย
อ๋อ
แป้งทองหยอดโดยตรงอ่ะ
เหรอ
แต่มันก็เป็นแป้งข้าวเจ้านี่แหละแต่มันเป็นแป้งข้าวเจ้าชนิดพิเศษใช่
อ๋อแป้งเฉพาะ
อืม เนื่องจากทางกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบางวันทอง ไม่ได้วางจำหน่ายที่ใดนะครับ หากท่านใดอยากรับประทานก็ขอให้มาเลือกซื้อได้ที่กลุ่มแม่บ้านเลยนะครับ ที่อยู่ติดกับวัดบางวันทอง หาซื้อได้ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือน หากมาไม่ถูกหรือจะสั่งขนมไทยไปใช้ในงานมงคลต่างๆ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่ 5613391 นะครับ หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่งชาแนลของเรา นำมาฝากในครั้งนี้นะครับ ก็ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ